จีบกันเด้เพิ่นน่ะ มีผู้สาวโตเดียว มีผู้บ่าวสองโต จักสิเลือกไผ อ๋อ ไล่ผู้บ่าวผู้นั้นหนี ยืนให้ท่าผู้บ่าวผู้นี้ มีนกเขาอยู่สามโตพี่น้อง เรื่องราวของความรัก รักสามเส้า ตัวนำก้นย่างนำก้นนี่เป็นตัวเถิก ตัวย่างหนีเป็นตัวแม่ ตัวแม่ไล่ตัวเถิกตัวหนึ่งหนีแล้ว กะงอนตัวเถิกอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้กะพวมตื้อ บ่แม่นจีบเด้ เป็นแฟนกันแล้ว แต่ว่าเคียดให้กัน งอนให้กัน ก็เลยตื้อ กะกล้าเข้าแน่ บ่กล้าเข้าแน่เนาะ อากาศก็หนาวหนาวเด้ สาวตุ้มก็ยืนอยู่หน้าต่าง ไขหน้าต่างพร้อมเพื่อต้องการเสียงมัน บาดนี้ก็บ่มีการจู่โจม โตเถิกกะใส่ขน ตัวแม่ก็ยืนอยู่ข้างๆ เสาโทรทัศน์เนาะ ก็เลยว่ามึงสิมาหรือบ่มา ตัวเถิกขี้คร้านร่ำไร บินหนี ตัวแม่บินนำ จบชีวิตรักสามเส้า